ครับข่าวภาคดึกคืนนี้นะครับไปดูบรรยากาศและพิธีมอบบ้านคืนความสุขสู่ลูกสพทหลังที่แปดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามของเรานะครับนางภานิชาอินช้างได้ไปเป็นประธานพิธีมอบบ้านคืนความสุขสู่ลูกสพทหลังที่แปดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้แก่เด็กหญิงปันธิตาคำจันทร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามและเด็กหญิงชมพูนุชห่อทองชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนบ้านลำพุกอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนสมทบจากโครงการเดินวิ่งไปด้วยกันแบ่งปันให้น้องสพปสุรินทร์เขตสามและชมรมต้นกล้าสำนึกรักบ้านเกิดตลอดจนผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะครับที่ได้ร่วมสร้างบ้านคืนความสุขสู่ลูกสพท
วันนี้รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่าน ภัทรพลติรารำพร้อมทั้งพี่น้องเพื่อนครู ผู้ปกครองชุมชนรวมทั้งชมรมต้นกล้า สำนึกรักบ้านเกิดนะคะดิฉันรู้สึกปลื้มใจอย่างยิ่งที่ได้เห็นชมรมแล้วก็ มีความเสียสละเป็นจิตอาสาที่ร่วมระดมทุนส่วนหนึ่งมาร่วมกันกับสำนักงานเขตซึ่งได้จัดสรรประมาณส่วนหนึ่งแล้วก็ชุมชนผู้ปกครองที่ มีความ จิตเมตตาได้เสียสละในการสร้างบ้านให้กับลูกนักเรียนปันทิตาและก็ลูกชมพูนุชเพื่อที่จะได้มีบ้านอยู่ที่อบอุ่นนะคะโครงการของเราเนี่ยเป็นโครงการที่มีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็คือประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว ที่ท่านผู้บังคับบัญชาระดับสูงท่านเล็งเห็นถึงความสำคัญว่า ลูกนักเรียนที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะคะที่มีความขาดแคลนเนี่ยมีจำนวนเยอะเลยทีเดียวนะคะทำอย่างไรที่ การสร้างคุณภาพการศึกษานั้นนะไม่ลำพังการจัดการศึกษาอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของการดูแลสารทุกข์สุขดิบเท่าที่จะทำได้ยังดีกว่าไม่มีการกระทำเลยนะคะจึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นถวายเป็นพระกุศลคราวเมื่อพระองค์มีพระชนชีพอยู่นั่นคือเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่านที่มีพระชนมายุ แปดสิบเก้า พรรษาในปี ห้าแปด นั่นเองทั้งประเทศเนี่ยทุกสำนักงานเขตก็ร่วมประมาณ สามพัน สามพัน กว่าหลังแล้วที่ได้สร้างขึ้นมาแต่เดิมทีนี้สร้างหลังละ หนึ่งแสน บาทนะคะทราบว่าหลังนี้เนี่ยแสนกว่านะคะแสนกว่า
สามแสน
สามแสน สามแสนนะคะสามแสนห้าด้วยนะคะสูงมากเลยนี่คือการระดมทุนจากชุมชนจิตอาสาที่ได้มองเห็นว่าลูกปันทิตากับลูกชมพูนุชเนี่ยจะเป็นทรัพยากรที่สำคัญของประเทศชาติสืบไป ว่าเด็กหญิงสองคนที่กำพร้าบิดามารดาที่อยู่คุณตาคุณยายเนี่ย แล้วก็อาชีพยังไม่มั่นคงเนี่ยทำอย่างไรให้ลูกทั้งสองคนนี้มีคุณภาพในการศึกษามีบ้านอยู่ที่อบอุ่นคำว่าบ้านเนี่ยมีความหมายมากมายมหาศาลที่บ่งบอกให้เห็นถึงความสุขหากบ้านมีความสุขแล้วโอกาสที่จะตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีสิ่งเหล่านี้ก็จะตามมาประโยชน์ก็จะเกิดกับประเทศชาติที่มีคุณคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีเพื่อที่จะพัฒนาประเทศชาติสืบไปนะคะในส่วนของลูกๆบันทิตากับชมพูนุชนี้ได้รับความร่วมไม้ร่วมมืออย่างดียิ่งซึ่งเป็นบุญกุศลของลูกนะลูกหน้าไหนขอดูหน้าหน่อยลูกนะเจ้าพระเจ้าเจ้าของบ้าน <laughs> คนไหนที่อยากเรียนเป็นหมอวันนั้นที่คุณเฉลิมชัยมาทำคลิปมาอ่านี่เนี่ยน้องน้องปันทิตาอยากเป็นคุณหมอน้องชมพูนุชนี่อยากเป็นอะไรลูกโตขึ้น เป็นคุณครูหรือเป็นอะไรคะคนดีเป็นอะไรลูกเนี่ยมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ มาใกล้ๆคุณครูทางนี้อ่าโอเคค่ะค่ะ อ่าโอเคอ่าโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะเนี่ยคนนี้วันนั้นมาเขาสดใสเลยนะอยู่อยู่คลิปอยู่ในคลิปอยู่บ้านหลังโน้นหลังเล็กๆข้างหน้าอยู่กระท่อมข้างหน้าบ้านหลังนี้ก็หลายปี วันนั้นมาเจอผู้ใหญ่บ้านอยู่ไหนท่านผู้ใหญ่บ้านโอเคค่ะท่านบอกว่าตั้งแต่ผมเกิดมาก็เจอบ้านหลังนี้แล้วขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่บ้านนะคะค่ะค่ะที่มีจิตเมตตาช่วยช่วยดูแลจนภารกิจสำเร็จลุล่วงด้วยดี นะคะก็ได้เห็นลูกได้นั่งเรียนหนังสือช่วงโควิด สิบเก้า ก็ถ่ายภาพไปแล้วเราก็สนใจมาดูบ้านก็จึงได้เกิดโครงการนี้ขึ้น นะคะเป็นบุญของหนูและครอบครัวนะลูกนะที่ ที่โครงการนี้มีขึ้นแล้วหนูก็ได้รับการพิจารณาดูแลตรงนี้ให้แล้วคุณพี่คุณลุงคุณคุณตาที่เป็นชมรมต้นกล้าเรารักบ้านเกิดเนี่ยเป็นบุคคลที่มีมีบุญมากเลยที่ได้ร่วมเสียสละสิ่งเหล่านี้ให้หนูหนูตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีนะลูกนะทั้งสองสาวเลยนะลูกนะนะคะตอนนี้ปสามเดี๋ยวปสี่ปห้าปหกก็โตขึ้นไป นะคะนึกถึงว่าหนูเคยเป็นข้าแผ่นดินข้าของพระราชาของพระพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะคะจึงได้มีโอกาสได้ได้บ้านหลังนี้มาเป็นของตัวเองอย่างมีอย่างมีความสุขและถูกต้องตามกฎหมายด้วยความเมตตาของชุมชนของผู้หลักผู้ใหญ่นะลูกนะ สัญญากับตัวเองต้องตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีสิ่งไหนที่หนูช่วยเหลือสังคมได้สิ่งไหนที่หนูช่วยเหลือโรงเรียนช่วยเหลือคุณพ่อผอคุณครูทุกคนต่างๆหนูทำได้เลยทันทีนะลูกนะนะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะได้เห็นได้ด้วยก็คือการเป็นคนดีของแผ่นดินคนดีของประเทศชาติต่อไปนะลูกนะนะคะก็ขอให้หนูได้ตั้งใจ สำลิดที่ผลอย่างที่ปรารถนาเป็นคุณหมอนะคุณหมอปันทิตาเป็นคุณครูชมพูนุชนะนะคะค่ะก็ได้เวลาสมควรนะคะก็ขอบุญกุศลนี้ส่งให้ชมรมต้นกล้ารักบ้านเกิดนะคะได้มีความสุขมีความสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาด้วยเช่นกัน ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงชมพูนุชหอทอง ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนบ้านลำพุก ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีใจบุญ ที่ได้รวมเงินบริจาคให้ในการสร้างบ้านให้หนูอยู่อาศัย ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ หนูจะสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีในสังคมค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงปันธิตาคำจันทร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านลำพุก หนูขอขอบพระคุณท่านผู้มีใจบุญที่ได้ร่วมบริจาคเงินใช้ในการสร้างบ้านให้หนูได้อยู่อาศัย ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
โอ้สุรินทร์สมถิ่นองค์อินสร้างสรรค์ สมแดนสวรรค์สมแดนที่มันรวมไทย ชาวสุรินทร์น้ำใจไหลรินรักใคร เชื้อชาติทางใด ล้วนไทยเหมือนกันทั้งสิ้น ระบือทั่วในโลกา นามสมญาว่าเมืองช้าง เมืองเด่นหลายทางเมืองสำอางคือสุรินทร์ ดินแดนสมบูรณ์ด้วยศิลป์ปราสาทงามนามระบินเมืองสุรินทร์มีมานาน ทั่วสุรินทร์ทุกถิ่นเพลินตาเพลินใจ แม้นท่องเที่ยวไปแล้วคงเป็นได้ชื่นบาน รำอันเรเสียงมนต์ของเพลงพื้นบ้านพร้อมกล่อมวิญญาณสารความรักกันมีนายแล้วเราเล่าเราเป็นใคร เราสมใจ ที่สุรินทร์ เมืองที่สมจินยามคะนึงตรึงไม่ไหว รำพันฝันเตือนไม่หายมนสุรินทร์ยังมีใคร ยังกระจายใน อารมณ์ ทั่วสุรินทร์ทุกถิ่นเพลินตาเพลินใจ เมนทองเที่ยวไปแล้วคงเป็นได้ชื่นบาน รำอันเรเสียงมนต์ของเพลงพื้นบ้านพร้อมกล่อมวิญญาณสารความรักกันมินายแล้วเราเล่าเราเป็นใคร เราสมใจ ที่สุรินทร์ เมืองที่สมจินยามคะนึงตรึงไม่ไหว รำพันฝันเตือนไม่หายมนต์สุรินทร์ยังไม่คลายยังกระจายในอารมณ์